น่ารักอาจจะไม่ตลอด แต่ถ้าน่ากอดอะตลอดนะ สวัสดีค่ะพบกับแหม่มฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์อีกแล้วค่ะพี่ๆวันนี้ค่ะ บุกโรงแต่งหล่อเช่นเคยค่ะ พาพี่ๆมาชมรถคันนี้เลย เป็นรุ่น XLT ค่ะพี่ๆค่ะแต่งเสริมหล่อมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะคะ จะเป็นชุด Outlander นะคันนี้นะคะกันชนหน้า Outlander ค่ะ แล้วก็กระจังหน้าฟอนต์ฟอร์ดนะคะ ตรงนี้ FORD มีไฟจุดสีส้ม 3 ดวงสำหรับไฟจุดตรงนี้พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่ารับหรือไม่รับสำหรับไฟตรงนี้เป็นไฟ C cam ค่ะพี่ๆค่ะใส่ชุดครอบไฟเข้าไป ดูหล่อดูเท่มากๆเลยนะคะ ด้วยคิ้วล้อตรงนี้แบบมีหมุดก็หล่อไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคิ้วล้อแบบมีหมุด 6 นิ้ว คันนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ 16 ค่ะพี่ๆค่ะซีรีส์ยางนะ จะเป็น 265 นะคะทับ 75 แล้วก็แม็กขอบ 16 ลายมาเวลคลิปสีเงินนั่นเองนะคะ เท่มากๆเลย แล้วก็ยางจะเป็นยางมัทเทรนนะพี่ๆวิ่งตะลุยกุยดินกุยหินได้ดีเลยทีเดียวเด้อสำหรับบันไดข้างนี่พี่ๆ บันไดข้างของ TTY Outlander เด้อเท่ค่ะพี่ๆ แล้วก็มีรูด้วยนะ เหยียบขึ้นง่ายค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ที่สานมารอบคัน Ranger เท่ๆ แบบนี้มีคลิปสีแดง Wildtrak หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะนี่เลย ใส่ในส่วนของ roll bar TTY Outlander ค่ะ หล่อเท่ครบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รอส่งมอบให้กับ FC นะคะ แต่งเสริมหล่อครบ ในส่วนของด้านท้ายก็เป็นกันชนท้ายเช่นเดียวกันของ TTY ครบคันเลยรอบคันเลยนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่ชอบชุดแต่งนะคะของ TTY Outlander หรือแม้กระทั่งของ Hammer หรือชุดแต่งต่างๆ พี่ๆสามารถโทรมาหาแหม่มได้เลย 084 232 6265 ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ